สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะคะ โอ้ยไหนป้ายนั่น
โอ้
คือจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยเปิดคลิปไม่เคยปกติเลย
มืดมากอืม ใช่
ทริปนี้หวังว่าเราจะไม่ลืมถ่าย
เออ
insert นะคะ
เออ
โอเค
แล้วก็มาแกะเจอปัญหาอะไร
ปัญหา
โดนหมาไล่
โดนหมาไล่คือเราตกใจหมาแล้วหมาตกใจเราเขาก็เลยขู่เรา
เออ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมณเลย มันไม่เชิงโรงแรม it's a resort
เออใช่
แต่ว่าจะบอกว่าที่เนี่ยวิวสวยมาก แต่เราอะเช็คอินตอนมืดก็เลยไม่เห็นวิว แล้วเราก็เช็คเอาท์ตอนตี 5ด้วย
อืม
ก็จะเห็นประมาณนี้อะ
ระแวงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะทริปนี้เป็นยังไง ติดตามกันนะจ๊ะ ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่
อืม
ทางที่เราจะไปเดินป่ากันแล้ว
มันอยู่ตรงนี้ปะ
น่าจะใช่แต่คือตอนเนี้ยทุกอย่างมืดไปหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเด็กแก๊งที่จะมาร่วมทริปของเราด้วยนะคะ ก็คืออาจารย์
ทางนั้นเลย
กับเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินป่ากัน
It's going to be 800-meter hike with 45 degree in some area. So don't rush, just walk.
So whoever gets to the top first wins the price.
ค่ะ กลับมาต่อนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดิน
ขึ้น
ขึ้นเขานะคะ
บันได
คือมันมืดมากทุกคน เพราะเราจะไปดูอะไร ไปดูอะไร
ดูพระอาทิตย์ขึ้น
ดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กวิทยาศาสตร์เลยพูดพระอาทิตย์
ไม่ได้ไม่ได้โอเคดวงอาทิตย์
ไปดูดวงอาทิตย์
แต่ว่าอากาศมันเย็นๆนะตอนเนี้ยเนาะเออมันเย็นๆแต่ว่าเดินเริ่มเอียงแล้ว
เย็นจริง
<laughs> ขึ้นมาไม่กี่ขั้นเดินเริ่มเอียงละ
เดี๋ยวรอดวงอาทิตย์ขึ้นก่อน เดี๋ยวจะถ่ายอินเสิร์ตสวยๆให้ทุกคนดู
อ่ะปะมึงลงเหนื่อย
ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องสู้ดิเมื่อกี้มีเด็กแบบมึงเห็นปะ
อะไร
มีน้องตัวเล็กๆแบบนั่งอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไม่เห็น มึงเห็นคนเดียวค่ะ
ไม่ใช่มันแบบเขาน้องจริงๆน้องเขาขึ้นมาเมื่อกี้แล้วเราก็สู้น้องไม่ได้ดิ
มึงพอ พอกันเดี๋ยวกูจะลง
ไม่ใช่นะตอนเนี้ยเริ่มบ้านเบอร์แล้ว อนาถมากปะขึ้นไม่ซีนมึงต้องสู้
มึงหยุดคิด มึงหยุดคิด ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มสว่างแล้ว
โอเคค่ะ
เราเดินมาได้ น่าจะไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ดูแต่ตรงนั้นก็คือ
ใช่
มองเห็นอะไรเลยก็สวยอยู่
สุดยอดเลย
เดินต่อค่ะ
หน้าก็คือไปหมดแล้ว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ของจริงจากที่เราใกล้ถึงมาประมาณ 3 4 5 รอบ แต่ตอนนี้ก็คือใกล้จริงๆแล้วค่ะ เฟียทักทาย หลังจากที่เรานะคะลงจากภูบ่อบิดแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำกิจกรรม
ใช่
ของเรานะคะที่นี่ที่ไหนไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวจะมี
สวนไร่อะไรสักอย่าง
แต่จะมีเด็กๆมาจอยด้วยจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
Are you ready? Say yes, we are.
Yes, we are.
ค่ะตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันค่ะ Hello, what are you doing? Tree. โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฐานของซีนก็จบแล้วแต่ว่าฐานของเฟียไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่แถวๆข้างล่างแล้วแน่เลย เดี๋ยวขอตัวไปพักกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปไหนกันต่อบ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เสร็จกิจกรรม แคมป์นะคะที่ว่าสอนน้องๆเรียบร้อยแล้วเราก็ตอนนี้คือหน้าเนื้อก็คือไปหมดละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปแพกันนะคะแต่ว่าจะเป็นแพอะไรก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้คือเฟียคือเหนื่อยมากเหนื่อยจนไม่สามารถพูดอะไรกับพวกเราได้แล้ว โอเคค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะก็แวะมาทานข้าวกันที่ตรงนี้เลยคืออะไรไม่รู้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ค่ะเฟียได้ทำการหมดแรงไปแล้วเขาก็เลยอาจจะต้องปล่อยเขาไปพักผ่อนก่อนแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับซีแล้วกันค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปทานอะไรก็ไปดูกันเลย ทุกคนเราเจอพยูนเกยตื้นที่แม่น้ำเลยนะคะไม่อยากจะเชื่อ
เรียกว่าไส้เดือนดิน
บ้า
อย่าตีน้ำแรงอย่าตีน้ำแรง
หลังจากที่นางพยูนตัวนี้นะคะได้ขึ้นฝั่งมาแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
น้ำเย็นมากค่ะ แล้วก็
รีวิวอุ๊ย
อากาศดีมาก อากาศใต้น้ำดีมาก อากาศใต้น้ำใต้น้ำแต่ว่าใบไม้ผู้ชายแพ้ข้างใหญ่
อากาศใต้น้ำอากาศใต้น้ำโอเค เขาไปไหนไม่รู้แต่วิวสวยมากและน้ำเย็นมาก แล้วเดี๋ยว ต่อไปเราจะไปทำอะไรนะคะ ติดตามได้เลย